สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนล นะคะ ได้เวลาพักเที่ยงแล้วนะคะ
แล้วน้ำเย็นเฮาอยู่ทางทางนั้นเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะคะ วันนี้มีทั้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีทั้งข้าวเนาะ อืมใครอยากอะไรก็กินเลยนะคะ
เอาค่อยปะเสลกองค่อยเมื่อกี้นี่ ภาษาค่อยปะกองค่อยว่าเสล
เอา เจ้ารับโทรศัพท์แล้วจะไปวางสายค่ะ
เห็นอยู่วันนี้คนละกายกองจะไปกายกองจะมาแล้วเบ้อนี่
บ่เห็น
โอ้เด็กมันจุกจุกจุก
ตายโลด
เอาเลยจ้าจ้า จะเอาเบิ้ลสองก็ได้นะคะก๋วยเตี๋ยวเราถ้าไม่อิ่มก็เอาอีกได้ วันนี้คนน้อยก๋วยเตี๋ยวเยอะ
กินจนอิ่มพุละ
จ้า เชิญอิ่ม ข้าวบอก
ข้าวบ่
โอ้แม่ผู้ใหญ่เอาข้าวมา
ของพี่นิดค่ะ
โอ้ของนิตยาบอกโอ้นั่งเอาข้าวเหนียวมา
ของพี่นิด โอ้ยอย่า
มาไปเลย
ลืมเอาออก
โอ้ดองค่อยเจาะพอละปะพอละภาษา
เอาวันเขียวๆนี่ออกก่อน
มันอันนั้นไม่ได้หลายพอกินอันนี้ เอาก๋วยเตี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเอา มาทั่วดินกันอยู่นี่เด้อเอาเลือดตักเอาเลือดจ้า พี่น้องก็มาช่วยเหมือนเดิมนะคะ บ้านพี่น้องนะคะก็จะเป็นบ้านสรุสีแล้วก็บ้าน ห้วยน้ำเที่ยงนะคะแล้ว คนจะมาทุกวัน โอ้ใส่หมูใส่ไข่
ทานอะไรผักบุ้งเหรอ
ไปที่บ้านเส้นหมี่ เส้นหมี่ มาม่า ไม่ไม่เส้นหมี่เฉยๆค่อยว่าไปมาม่า
งูจะหามองไว้สด
สอนบอก มาทันเลยค่ะ สอนเดี๋ยวอย่าเก็บสอน
อืมจะเก็บสอน
เพราะมันจะอยู่ข้างล่างอะไรอันน่ะ เออ โจ๊กเข้าไปโจ๊กเข้าไปลึก
อืมอันนี้ก็ได้ข้าวข้าวข้าวเจ้าอยู่ทางนี้แล้วค่ะ ข้าวก็เลยจะนุ่ม
หืม
ลูกชิ้นใส่ไปเยอะๆลูก
เส้นหมี่ค่ะ ใครจะสั่งมีเส้นหมี่กับเส้นเล็กนะคะใครจะสั่ง เส้นเล็ก เฮ้ยนี่ ว่าเบาที่ทำนี่
ค่ะ
เห็นว่าเจ้าของนี้ก็สิอ้างได้อยังเดียว ออกไปหลายคลิป ไม่ถ่ายคลิปมันหมด
ถ่ายคลิปออกไปทั่วโลก
โอ้ยเอาโลดฉันทำแล้วทั้งเว่าก็ไหวดอกแล้วก็ไม่เห็นติดหยังดอก อย่าดูข้าวเขาด้วย
โอ้ดีจังวันนี้ไม่ต้องล้างจาน
<laughs> เปลี่ยนแผนใหม่
เปลี่ยนแผนใหม่
เมื่อวานไม่ทัน
อ้าวน้ำใส่เส้นหมี่
เราก็ได้กินข้าวแล้ว นึกว่ากลางวันจะได้กินต้มปลา
ทำเขาบอก
ไม่ได้กิน
ตอนเย็น
มันเย็นก็เป็น
มันอันนี้หลายแล้วมัน กินต้มปลาเยอะมันติดเยอะขายบ่ออก
ได้ค่ะ
ไปหุงข้าว
แล้วรอตอนเย็น
ไปหุงข้าว
น้องปู
ข้าวใหม่อย่างนี้แหละ
มันข้าวไหม้ค่ะมันเลยเหนียว
ไม่เอา
มันข้าวใหม่
อืมใส่น้ำเยอะ
โอ้ สุดยอดเลย
บอกใส่ลูกชิ้นหลายๆมันก็บอกใส่ลูก
มันมันหม้อใหญ่นะนะเจ้าละกานั่นเลย
ของเขากว่า รถก็ของเพิ่นก็
แต่หม้อที่สองนี่ก็หุงได้เพื่อเดียว
หม้อนี่หุงข้าวเป็นเม็ดดี
ของเรา
นี่ไงข้าวสวยเนี่ยอยู่หม้อนี่เด้อ
ว้าแต่กินข้าวสวยอยู่หม้อเล็กนะ
นี่หม้อที่สองนี่
หม้อนั้นมันหุงเป็นเม็ดดี
อันนี้มันหม้อใหญ่หัว
มันต้องซื้อข้าวเหลืองอ่อนมาผสม
อืมต้องซื้อข้าวแข็งมาผสม
ไม่งั้นกินไม่ได้หรอก
ฮะ
ข้าวเหลาข้าวเหลาเนาะ
เดี๋ยวเวลานอนอยู่นอนอยู่นอนอยู่ นอนอยู่ นอนอยู่นอนอยู่หนังอีลาอีลาหนังเบิ่ง
อะไรอีก
อีลาหนังเบิ่งเมเด้อเมเด้
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก
เมเกี่ยวกับเด้อเมถ่ายคลิปเมหาเงินเด้อ เอ้าอีน้อยก็นอนเบิ่งเออคนเก่ง
ใครจะเบิ้ลก็ยกมือเลยนะ
เขาบอกไปเบิ้ลเขาไม่กินข้าว
ฮะ อ๋อ
ทำเคียวเคียวหมูออก
โอเค เอาไปเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเนาะ สั่งได้ที่ก๋วยเตี๋ยวเลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
อือหือ
มีขนมที่ค่อยไม่อยากกินเลยนะไอ้
กินแล้วเหรอมันกิน
กายศาสตร์
อากาศที่ไหนก็ไม่เหมือนบ้านเรา ถั่วเยอะ
อันนี้ข้าวงาม
กระเทอนั่งน้ำตอดกระตัดมันเหมือนมันเทที่มันได้
เพราะอันนี้มันไม่งามพอ
อะไร
อันนี้มันไม่งามก็เลยมันก็เอาตัวนี้ไม่งาม
ข้าวไหมเนาะหุงหม้อไฟฟ้ามันจะเสียแค่
เอาไว้ต้มสิ เอาไว้ข้าวต้มมันนะ
ย่าทำไมไม่หุงย่าหนูว่าย่า
อ้าวค่อยหุงมันอันกระแซะคือเดียวแล้วมันหม้อใหญ่ ค่อยหุงกระแซะเหมือนกันแหละมันหม้อใหญ่กะไม่รู้
ถ้า ไม่เราจะได้กะถูกไงเราก็ต้องหุงมื้อด้วยเราจะได้กะถูก
เราต้องตวงย่า
ตวงยังไง
ถ้าเรา ถ้าเราหั่นหุงใหม่หม้อใหญ่นะ
อืม
เราต้องเอาถ้วยที่เราเนี่ยไอไอหม้อขนาดนี้เจ็ดถ้วย
น้ำ
ค่ะไอข้าวเจ็ดถ้วย
น้ำ
น้ำก็ถ้าข้าวใหม่ก็
ถ้าเป็นข้าวใหม่ น้อยๆเนาะ
ใช้ลื่นค่ะคุณนั่นไม่เสีย
เอาก๋วยเตี๋ยวอีกเหรอคะ
หน่วย
น้ำมา
ยัง
มันสุกแล้ว
เอากินอิ่มนะเมื่อวานไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
อย่าอาชีเราอยากกินจุกจังว่าเราไปเก็บอันเหลืองๆมาเนี่ย
นะ จ้าเอาเลยแซ่บเลย ไอ้นี่เขาเรียกว่ารักพี่ก็ได้น้องนะไปกินก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
คิดถึงคิดถึง คิดถึงคิดถึงก๋วยเตี๋ยว
อืม
ต้นมะฮุ่งบ้าน
กินข้าวกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะข้าวก็มี
บ้านอ่าบ้านนาจะหมดต้นแล้ว
อืม ต้นนั้นแล้วนี่
กิน
เนี่ยค่ะ
อ่าทำแล้วก็
ผัดกะเพรานะคะ
ถ้าเกิดตอนเย็นจะกลับมากินได้อีกนะก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อันนี้ก็ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
อ่ามากินได้ เรียกคนทำเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็ย่า
เมื่อใด